สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็กลับไปทำงานกับแอร์อีกแล้วนะคะ ได้เวลาบินกันอีกแล้วโอ้ยเช้ามากเลยอะตื่นตั้งแต่ตี 3นะคะทุกคน เพราะว่า flight เช้า flight ออกตี 5:50นะคะ เพราะว่าพอเราไปถึงแล้วเราก็จะต้องไปเปลี่ยนชุดที่ห้องของเรานะคะ เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วแอนก็จะต้องเข้าไซต์งานวันนั้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็วันที่เราเดินทางเนี่ยเราก็จะได้ค่าเดินทางด้วยนะคะ แล้วก็เข้างานเราก็ได้เริ่มจะบอกยังไงล่ะ ก็คือตั้งแต่เราบินอะเราก็ได้ค่าเดินทางเลยนะคะ แล้วก็พอไปถึงที่ไซต์งานเราก็ทำงานอีกต่อจนถึง5 โมงเย็นนะเนาะ พอเลิก5 โมงเย็นแล้วก็วันนั้นก็จะเป็นประมาณวันละ10ทำงานจริงๆนะคะ ก็ทำงานจริงๆน่าจะประมาณ 4 ชั่วโมงค่ะ แล้วก็เดินทางจะได้ค่าเดินทางอีก4 ชั่วโมงเป็น 8 ชั่วโมง แล้วก็จะมีช่วง double bubble อีกก็อีก 2 ชั่วโมงนะคะ ก็คือวันเดินทางก็จะเหนื่อยหน่อยเนาะ เพราะว่าคนอื่นอาจจะกลุ่มอื่นอาจจะมาเริ่มงานวันพุธวันต่อมานะคะ แต่ว่าแอนกับแฟนเนี่ยจะต้องเริ่มงานทุกวันอังคารเนาะ แล้วก็เราก็จะบินจากบริสเบนนะคะไปลงที่แกรนสตันนะคะ ใช้เวลาบินเนี่ยประมาณชั่วโมงประมาณนั้นนะคะ ชั่วโมงกว่าๆนะคะ แล้วพอเราถึงที่แกรนสตันแล้วนะคะ เราก็จะต้องขับรถจากแกรนสตันไปที่บาราบาร่าอีกประมาณชั่วโมงกับอีก 30 นะคะ เพราะว่าเวลาเดินทางนี่ก็แทบจะหมดแล้วนะ เพราะว่าขึ้นเครื่องเดินทางรอกระเป๋า แล้วเราก็ต้องไปทำงานวันนั้นอีกนะคะทุกคน คือใช้เวลาการเดินทางเนี่ยคือค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะคะ เวลาเราทำงาน FIFO แบบนี้นะคะ แต่ว่าก็สนุกดีค่ะ เพราะว่าทุกครั้งที่เราเดินทางนะคะ ก็เป็นประสบการณ์แล้วก็ตื่นเต้นทุกครั้งที่เดินทาง เพราะว่าชอบเดินทางอยู่แล้วเนาะ การที่ได้มาทำงาน FIFO เนี่ยมีข้อดีข้อเสียยังไงล่ะคะ ข้อดีก็คือรายได้มันก็เยอะก็จริงอะเนาะ แต่ว่าการที่เราไปอยู่ในแคมป์หรือว่าไปอยู่ในที่ห่างไกลหรือว่าไปอยู่ในที่แบบว่าที่พักโมเทลอย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อนข้างไม่ค่อยสะดวกเนาะ อย่างอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ย พอเข้าไปอยู่ในไซต์งานเนี่ยบอกเลยว่าอินเทอร์เน็ตไม่ผ่านสุดๆเลยนะคะ เวลาเราจะคุยกับครอบครัวได้เนี่ยบางทีก็ต้องใช้เวลานานมากๆเลยนะคะ บางทีคุยๆไปเนี่ยสายตัดไปเองอัตโนมัติเลยนะคะ ส่วนเรื่องอาหารการกินถ้าเกิดอยู่แคมป์นะ ก็จะดีหน่อยเพราะว่ามีคนทำกับข้าวไว้ให้เราเนาะสมมติอย่างของแอนเนี่ยแอนอยู่อย่างโมเทลอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเราก็สามารถทำอาหารกินเองได้เนาะเราไปซื้อของจากในเหมือนแบบพวก Woolworths Coles Lotuss อะไรอย่างเงี้ยนะคะมาซื้อมาทำกินเองเนาะหรือว่าถ้าเราจะไปรับประทานอาหารที่ร้านอาหารก็ได้นะคะเพราะว่าเราได้ RHA อยู่แล้วเนาะพวก RHA นี่ก็เป็นคล้ายๆแบบ Live away from home นะคะก็จะเป็นค่าอาหารค่าอยู่ไกลบ้านไกลเมืองนะคะที่แกสตันเนี่ยก็จะมีโรงงานผลิตกระแสไฟฟ้าเยอะมากๆเลยนะคะ ก็อย่างที่แอนบอกนะพอเวลาเขาเป็น กระแสไฟฟ้าหรือว่าพวกโรงงานไฟฟ้าอย่างเงี้ยราคามันก็ค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นของรัฐบาล กึ่งหนึ่งกึ่งเอกชนเนาะ ก็จะมีพวก ตอนนี้นะจะบอกว่าตอนนี้ก็จะมีshutdown เปิดเยอะแยะเลยนะคะ ใครที่อยู่แกรสตันนะคะแอนแนะนำเลยว่าให้แนะนำมาให้ลงสมัครเป็นที่เป็นพวก shutdown นะคะ ก็จะมีหลายต้องเข้าไปดูในเว็บไซต์อะทุกคน เพราะว่าเขาก็เปิดเยอะมากๆเลยนะคะ แอนก็บอกไม่ถูกหรอกนะว่าราคาเท่าไหร่มั่งเพราะว่ามันก็อยู่ที่ตำแหน่งเนาะราคามันก็จะแตกต่างกันออกไป แล้วก็ประสบการณ์ความสามารถแล้วก็ticket ต่างๆที่เรามีนะคะ แล้วก็มันก็จะมีส่วนถ้าเป็นน้องๆนักศึกษาหรือว่าเป็น ที่เป็นนักเรียนอยู่อ่ะ มันจะติดเรื่องชั่วโมงนะคะ แอนแนะนำให้เป็นพวกแอดมินดีกว่าเนาะทำแบบออนไลน์ด้วย สามารถส่งแบบว่าออนไลน์ได้นะคะ ก็คือส่งงานทางผ่านทางคอมได้เลย หรือว่าเราจะเป็นแอดมินแบบจองตั๋วเครื่องบินเราเข้างานสักแบบ3 วันต่ออาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยที่เหลือเราสามารถทำงานส่งงานผ่านออนไลน์ได้สบายๆเลยนะคะ ส่วนอย่างพวกแบบว่า working and holiday visa นะคะ ของผู้ชายเนี่ยแอนแนะนำให้มาเป็นพวก scaffold นะคะ ก็คือเป็นแบบว่าคล้ายๆพวกต่อนั่งร้านอะช่วงนี้เขาก็ต้องการเยอะมากๆเลยนะคะ ถ้าใครเห็นรูปภาพช่วงตอนสุดท้ายเนี่ยก็จะเห็นเป็นโรงงานใหญ่ๆตอนที่แอนทำอยู่นะคะ เดี๋ยวมาต่อคลิปหน้าเนาะบ๊ายบายค่ะ